แมวแมวแมวเงาแมวแมวแมวเงาแมวแมวแมวเงา อันนี้มูซาสบายใจจัง อามูซาสบายใจจัง มูซาสบายใจจัง มาอีไปทำการแล้วมูซา นอนไม่ตื่นเลย นอน ปัดลมปัดบุ้งแล้ว <laughs> เหงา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  เหงา เหงานอนนะนอนนะ นอนนะไม่สนใจอ่ะไม่สนใจหมาเลย เออนอนดีกว่าว่ะนอนดีกว่าเดี๋ยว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 ทำเดี๋ยวทำ เหล่ทำนะเหล่ทำอืม มาอีไปเลยนะ นอนใบใจนะ ฮะ ปัดลมปัดโบงเยอะ เร็วไปเร็วมาจุบที่ก่อนเร็ว มาจุบที่ก่อนเร็ว เดี๋ยววันเย็นมาเร็ว มูตาตายแล้วด้วย ฮะ